ขาบวม แขนบวม อันตรายกว่าที่คิด อาการขาบวมและแขนบวม อาจจะก่อให้เกิดโรคภาวะบวมน้ำเหลืองนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตตัวเอง ถ้าเกิดเรามีอาการผิดปกติ ขาบวมมากๆ แขนบวมมากๆ เราอาจจะ เป็นผู้ป่วยที่เป็นโรคภาวะบวมน้ำเหลือง ทีนี้น้ำเหลืองเขามีหน้าที่เรื่องของการลำเลียงสารอาหารต่างๆ เข้าสู่ร่างกาย และมีต่อมน้ำเหลืองเป็นตัวช่วยดักจับหรือว่าตัวคัดกรองสิ่งแปลกปลอมหรือว่าสิ่งไม่ดีในน้ำเหลืองของร่างกายเรานะคะ มาดูสาเหตุของผู้ที่จะป่วยเป็นภาวะบวมน้ำเหลืองได้นั่นก็คือ 1. พันธุกรรม 2. เกิดอุบัติเหตุ 3. ผู้ที่เคยเป็นโรคเท้าช้าง และ 4. ผู้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ได้รับการผ่าตัดต่อมน้ำเหลืองออกไป อย่างเช่นมะเร็งเต้านม มะเร็งปากมดลูก ทั้ง 4 กลุ่มนี้เนี่ยก็จะมีภาวะเสี่ยงต่อโรคภาวะบวมน้ำเหลืองนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยพบว่าร่างกายของเรามีอาการบวม ขาบวมเนี่ยเราก็จะสามารถดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนได้ค่ะ นั่นก็คือใช้วิธีการนวดหรือว่าประคบ การนวดเนี่ยก็ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆนอนราบกับพื้น แล้วก็ยกขาให้สูง กว่าพื้นเนี่ยประมาณ 30 องศา แล้วก็กดนวดบริเวณหน้าแข้ง นวดบริเวณ ตาตุ่มหรือว่าด้าน หน้าของหน้าแข้ง แล้วก็ด้านหลังของหน้าแข้งนะคะ แล้วก็นวดอย่างนี้เป็นเวลาประมาณ 30 นาทีค่ะ นี่ก็จะช่วยทำให้การไหลเวียนของน้ำเหลืองเนี่ยดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดอาการบวมนั่นเองค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีอาการบวมมากๆ แนะนำให้ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะให้แพทย์เนี่ยเขาวินิจฉัยว่าเราป่วยเป็นโรคอะไรกันแน่ เราจะได้ดูแลตัวเองแล้วก็รักษาตัวเองให้ถูกต้องนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นฝากเพื่อนๆเนี่ยดูแลตัวเองตั้งแต่เรื่องของการรับประทานอาหารเข้าสู่ร่างกายค่ะ แล้วก็มาเป็นหมอให้กับตัวเอง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องป่วยแล้วก็เป็นโรคร้ายแรงนะคะ ฝากเพื่อนๆดูแลตัวเอง แล้วก็หากมีข้อสงสัย หรือว่ามีวิธีการดูแลตัวเองเรื่องของการขาบวมแขนบวมเนี่ย ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ วันนี้มีสาระดีๆฝากเพียงเท่านี้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ